วันนี้เสนอตอน เจ้าลิงกล้าแสดงออก
ในป่าอันเงียบสงบ มีลิงน้อยตัวหนึ่ง ชอบนั่งเงียบๆอยู่บนกิ่งไม้สูง คอยมองดูเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน ลึกๆแล้ว ลิงน้อยมีความฝันอยากเป็นนักเล่านิทานที่เก่งที่สุดในป่า แต่ก็แอบกลัวว่าเล่าออกไปแล้วเพื่อนๆจะหัวเราะหรือไม่สนใจ ทุกวันลิงน้อยซุ่มซ้อมเล่านิทานคนเดียวใต้ต้นไม้ ซ้อมไปเรื่อยๆ จนคล่องและเก่งขึ้น แต่พอถึงเวลาจะเล่าต่อหน้าคนอื่น มันก็ถอยกลับไปนั่งเงียบเหมือนเดิม เพราะยังอายและไม่กล้าแสดงออก วันหนึ่ง ป่าใหญ่จัดงานเฉลิมฉลองฤดูใบไม้ผลิ มีการแสดงของสัตว์น้อยใหญ่มากมาย และที่สำคัญมีเวทีสำหรับเล่านิทานด้วย ลิงน้อยหัวใจเต้นแรง อยากขึ้นเวที แต่ก็ยังลังเลเหมือนเคย ทันใดนั้น พายุหมุนลูกใหญ่ก็ก่อตัวขึ้นเหนือผืนป่า สัตว์ทุกตัวรีบหาที่ปลอดภัย แรงลมพัดจนเวทีพังลง ท่ามกลางความวุ่นวาย ลูกนกตัวหนึ่งตกจากรัง ลิงน้อยเห็นเข้าก็กระโดดลงไปช่วยทันที ปีนขึ้นต้นไม้สูง ฝ่าลมแรง แล้วพาลูกนกกลับสู่ที่ปลอดภัย ลูกนกตกใจร้องไม่หยุด ลิงน้อยไม่รู้จะทำยังไงดี จึงเริ่มเล่านิทานของตนให้ลูกนกฟัง เสียงเล่านุ่มนวล ลูกนกก็ค่อยๆสงบลง พอดีกับที่พายุเริ่มสงบลง ทุกสายตาหันไปตามเสียงเล่านิทานบนต้นไม้ เห็นลิงน้อยยืนเล่าอย่างสนุกออกท่าทางประกอบ แววตาเปล่งประกายกล้าหาญและมีความสุข เพื่อนๆพากันปรบมือและขอบคุณด้วยรอยยิ้ม วันต่อมาเมื่อมีการเฉลิมฉลองอีกครั้ง ลิงน้อยตัดสินใจปีนขึ้นเวที เริ่มเล่านิทานที่ซ้อมมาจนเก่ง ยืนเล่าด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ถึงจะตื่นเต้นบ้างแต่ครั้งนี้ไม่กลัวอีกแล้ว เสียงหัวเราะและเสียงปรบมือจากเพื่อนๆทำให้หัวใจของลิงน้อยอบอุ่น มันยิ้มกว้างด้วยความสุข และตั้งแต่นั้นมาลิงน้อยก็ไม่กลัวการแสดงออกอีกเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกล้าแสดงออก เริ่มต้นจากการที่เราเชื่อมั่นในตัวเอง และเมื่อเราเริ่มกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วนั้น ทุกสิ่งที่เราฝันก็เริ่มเป็นจริงได้เสมอ และอย่าลืมติดตามนิทานสนุกๆ ข้อคิดดีๆ ได้ที่ ช่องบ้านนิทานเด็กดี กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราไว้ด้วยนะครับ